ดูความดกของมะยมค่ะทุกคน เมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะ ทำให้กิ่งมะยมของเราหักลงมานะคะ ทุกคนเสียดายมากเลย เอาไปทำอะไรดีเนาะ ไปดูกิ่งที่หักกันค่ะ ดูค่ะทุกคน หักลงมาไม่พอนะคะ เอากระเบื้องไป1แผ่นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งใหญ่เลยนะคะ เอาไปเชื่อมได้ไปดองได้นะคะ ดูค่ะทุกคน ดกมาก ลงมือเก็บกันดีกว่า อย่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลงมือเก็บกันเลยนะคะ นี่คือมะยมที่เราเก็บได้นะคะ ทุกคนได้มานะ โอ้โห คิดว่าไม่ต่ำกว่า6โล 6-7 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคัดนะคะ เลือก ไอ้ที่แบบว่าเน่าๆทิ้งนะคะ แล้วก็ล้างให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะแช่น้ำเกลือไว้นะคะ ทุกคน แช่น้ำเกลือไว้1คืนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนเราก็จะเตรียมน้ำดองนะคะ พี่ติ๊กจะใส่เกลือนะคะ2ช้อนนะคะ ทุกคน แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะพี่ติ๊กใช้น้ำตาลทรายนะคะ สักครึ่งกิโลนะคะ ทุกคน ตาลทรายครึ่งกิโลเนาะ แล้วก็เราจะเคี่ยวให้ทุกอย่างละลายนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เย็นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ติ๊กจะไปเตรียมน้ำปูนใสไว้ด้วยนะคะ นะคะทุกคน พี่ติ๊กก็ไปได้ปูนมานะคะ10 บาทนะคะ ทุกคน 10 บาท แล้วก็เดี๋ยวพี่ติ๊กเอาละลายน้ำเลยนะคะ ละลายน้ำเลย แล้วก็เอาเฉพาะน้ำใสๆนะคะ ทุกคน ขั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่ติ๊กก็จะ เอามะยมนะคะ ที่พี่ติ๊กแช่น้ำเกลือไว้1คืนแล้วนะคะ ทุกคน เราจะเอามะยมนะคะ ไปล้างน้ำเกลือออกนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งนะจ๊ะทุกคน พี่ติ๊กก็เทใส่ตะกร้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ติ๊กก็ทำการล้างน้ำเกลือออกเด้อ นี่ทุกคนเราก็ล้าง นี่นะคะ น้ำเกลือออกแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็จะไปแช่เนาะ เราจะไปแช่น้ำปูนใสนะคะ เพื่อให้น้องกรอบนะคะ กรอบกรุบนะคะ ทุกคน ความที่อีแม่เสียดายนะคะ เก็บหมดเลยนะ นี่ ขั้นตอนนี้เราจะแช่น้ำปูนแล้วเด้อทุกคน น้ำปูนนะพี่ติ๊กตั้งไว้นานแล้วนะมันก็ยังไม่ใส น้ำปูนขาวเนาะ เทลงไปเลย ทุกคนนี่นะคะมะยมเนาะที่เราแช่น้ำปูนใสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้3กระปุกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาใส่น้ำเชื่อมนะคะ น้ำที่เราจะเอามา ไม่ใช่น้ำเชื่อมสิ น้ำที่เราจะเอามาดองนะคะ แล้วก็พี่ติ๊กจะใส่สีผสมอาหารสีเหลืองหน่อยนะคะ จะได้สีสันสวยๆนะคะ ก็ถ้าใครไม่ชอบนะคะ สีผสมอาหารก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะจ๊ะ แต่พี่ติ๊กจะใส่เพิ่มสีสันให้สวยๆนะคะมะยมเราดองจะได้สีสันออกมาสวยๆนะคะ โอเค ไปค่ะไปลงมะยมกันเลย น้ำลงไปเลยหกหกหก นี่ ให้ท่วมเลยนะคะ นี่ พอไหมคะเนี่ย น้ำ พอไหมคะเนี่ย นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะยมดองของเรา กรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปทำพริกเกลืออร่อยๆนะคะ มาจิ้มกัน เสร็จแล้วนะคะพริกเกลือลาวของเรานะคะ น้ำตาล1ช้อนนะคะพริกป่นนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสนิดนึง นะคะแล้วก็เกลือ1ช้อนชานะจ๊ะ มาค่ะ ไอ้ที่จิ้มอยู่ไหนแล้วคะ โอเค เราก็จะจิ้ม อร่อย แซ่บเด้อ ก็ฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ติ๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ มะยมดองอร่อยอร่อย ทำง่ายๆนะคะกรอบ